ขนุนกินเว้ย เฮ้ย วันนี้ อันนี้บักมี่ บ้านผมเอิ้นบักมี่ครับ มันก็สิแซ่บแหน่จักหน่อย เดี๋ยว โอ้ย อยากกินอยู่ แต่มันสิมีหมู่มากินนำอยู่ ก็เลยกินส่ำนี้ก่อน อ้าว พะละ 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 พะละ
นู่นไป ไป ไปกิน
พะละ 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 โอ้ย เดี๋ยว มึงเอากูก่อน เอาอีหยัง
นั่งลง
นั่งลงก่อน นั่ง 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 นั่ง
ฮาเล่ นั่ง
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 นั่งลงเมีย นี่ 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 พะละ พะละ มานี่
ไปนั่งตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น นะ ไปนั่งตรงนู้น
อ้าว
ตรงนู้น ตรงนู้น
เออ มัวกินบ่ มา มา อ่ะ เอ๊ะ มา อ่ะ นี่ นะ เอ้า มาหานี่ อยากกินจากปากกูอีก แล้วกูได้กินเหรอ เออ เอาอีก กูอยาก เฮ้ย มาหานี่แม่เอา เขี่ยบักกอกซะบ่เหรอ เอาอีกวะ ใส่อีก นั่งลง เดี๋ยวแบ่งกัน กินก่อนจะเลียปากเด้อ พอ